ครับผมอย่างเช่นเรามีกีตาร์ single coil สามตัวอย่างเงี้ยนะครับ เอ๊ะเราไม่มี humbucking เสียงกีตาร์เราจะเล่น blues jazz ได้เหรอมันไม่หนาได้ครับ เราปรับ selector เลือกตำแหน่งให้เป็นนะครับอ่ะอย่างเช่นตัว neck มันก็ให้เสียงอุ่น เสียง warm กว่าทุกตัวในทั้งหมดนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้มือเรา ใช่ไหมครับ แค่นี้มันก็ได้โทนอุ่นแล้ว ถ้าเราดีดแบบนี้กะน้ำหนักแค่นี้ใช้นิ้วแค่ตรงนี้ไม่ใช้ตรงนั้น ไม่ใช่เล็บไม่ใช่ด้านข้าง มันก็จะได้โทนนี้ มันจะได้โทนนี้ พอเรากระชากมันก็เป็นอีกโทนหนึ่งครับ นี่คือสิ่งที่ผมสอนนักเรียนของผมทุกคนนะครับ Dynamic การปรับ sound โทน และทุกๆอย่าง สิ่งพวกนี้แหละครับสำคัญที่ YouTube ไม่มีที่ในหนังสือไม่มีครับ ที่ในโรงเรียนสอนไม่มี อาจจะมีแต่เขาไม่ได้ไม่ได้ทำออกมาเด่นชัดแบบนี้ ถ้าเราฝึกจริงๆ มันจะได้แบบนี้ครับอ่ะถ้าเราจะอยากเล่นแนวอื่นเราก็ปรับ selector โอเค ปรับ selector เราก็ต้องปรับมือขวาด้วยนะครับ ปรับ selector ปรับ volume ปรับโทนให้ดีอ่ะเราจะเอาแค่ไหน เราต้องรู้กีตาร์เรา สมมุติเราจะเล่นอ่าเอ๊ะทำไมกีตาร์ของพี่เอ sound ใหญ่จังกีตาร์ Fender sound ใหญ่โอ้โห sound ชัดทแวงหนาปึกเลย มันมีหลายองค์ประกอบครับ ซึ่งผมจะสอนหมด สายมันจะต้อง set up แบบไหน มือขวาดีดแค่ไหน ปรับ sound หน้าตู้แค่ไหน ไม่ใช่ว่าอยู่มันจะกีตาร์เสียงดีไม่มีในโลกหรอกครับ มือเราต่างหากที่ดีที่สั่งกีตาร์ให้เป็นเสียงนั้นเสียงนี้นะครับ อ่าเรามาปิกอัพตัวนี้ปุ๊บ ผมรู้แล้ว โอเค ผมจะลงปิกอัพตัวนี้ ผมจะเล่นอะไร อะไรอย่างนี้ครับ คือแต่ละ character ของกีตาร์มันก็จะมีเสียงของเขาใช่ไหมฮะนี่ผมไม่มี pick นะ แก๊กล่างสุดเนี่ย character ของ Fender เวลาแก๊กล่างสุดมันจะแหลมคม เฮ้ยมันเอาไว้เล่นพวกแนวพวก The Shadow ได้นี่หว่า ใช่ไหมครับเราก็ต้องเข้าใจมันก่อนแล้วรู้ว่าถ้าเราปรับตรงนี้เราต้องเล่นแบบไหนเมื่อกี้ผมเอาตรงไหนดีดนะครับ ที่ได้เสียงแบบนั้น ผมไม่ได้ใช้นิ้วดีดเหมือนกันหมดนะครับ ด้านข้างของเล็บเล็บเนื้อเนื้อข้างในเล็บ เนื้อและเล็บ อย่างเงี้ยครับผมสอนหมดเลยนะครับ ไว้ มีโอกาสเรียนเชิญนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับมาเรียนด้วยกันนะครับ ครับผมสวัสดีครับ ผมเอนะครับมือกีตาร์วง I-Scream นะครับ แล้วก็ผมเล่นหลังจาก I-Scream แล้วเนี่ย ผม audition เข้าวง เล่น backup ให้พี่เป้ไฮล็อกนะครับ อีกสามอัลบั้มตั้งแต่ล็อกพันสอง พี่เป้ฉบเดี่ยวแล้วก็พี่เป้โปรแกรมนะครับร่วม ทำงานในห้องอัดกับพี่เป้เลยนะครับ อัดกีตาร์แล้วก็ พี่เป้ให้โอกาสอัดกีตาร์แล้วก็เขียนทำนองช่วยกับพี่เป้ด้วยนะครับ จะมีเครดิตเขียนอยู่ในปก วันนี้แนะนำการสอน ผมมีนักเรียนชื่อน้องฮาร์ทที่ผมเคยเคยลงคลิปของน้องฮาร์ท สองคลิปแล้วมั้งครับ น้องฮาร์ทอายุไม่ถึงยี่สิบนะครับแล้วน้องฮาร์ทก็ต้อง ไม่ได้มีงบประมาณในการเรียนมากนะครับก็มาเรียนแค่สองเดือนถึงสามเดือนเท่านั้นครับ แล้วเขาต้องมีภาระ มีหน้าที่ไม่ใช่ภาระนะครับมีหน้าที่ที่ต้องเรียนหนังสือ นะครับเขาก็เรียนเอกดนตรีด้วยนะครับ ทีนี้ ทฤษฎีของน้องฮาร์ทเนี่ยจะได้ในการเรียนเอกดนตรีอยู่แล้วนะครับ แบบฝึกหัดก็ได้จาก YouTube ก็มีให้ดู เพราะฉะนั้นผมจึงยอมสอนในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่สอนยอมเหนื่อยนะครับผมสอนนักเรียนทุกคนเนี่ย สอนไม่เหมือนกันสักคนหนึ่งครับ ผมไม่ได้กางแบบฝึกหัดสอนเลย นะครับ น้องฮาร์ทมาเนี่ยผมให้ในสิ่งที่ จะช่วยย่นระยะเวลาให้น้องฮาร์ท ไม่ต้องไปหาประสบการณ์เองอย่างเช่นหนึ่งการแกะเพลง การฟังอย่างไร การหาคีย์เพลง นักดนตรีอาชีพ บางท่านยังไม่รู้คีย์เพลงเลยนะครับ น้องฮาร์ทสามารถหาคีย์เพลงได้เร็วมากผมเปิด YouTube มาปั้ง search คำว่าเพลงจีนได้คลิปอะไรมาปุ๊บส่งไปเลยแล้วผมสอนให้หาคีย์ น้องฮาร์ทสามารถหาคีย์เพลงได้รู้แล้วว่าเพลงนี้เป็นเพลงคีย์อะไร พอเรารู้คีย์อะไรปุ๊บเราก็สามารถ improvise เล่นกับคนอื่นได้ ทีนี้พอ improvise ได้เรารู้คีย์แล้วเนี่ย จะ improvise อย่างไร หาประสบการณ์เอาเองเนี่ยหรือแกะเพลงไปนานๆเข้าก็จะทำได้เองแต่มันใช้เวลานานเกินไปครับ ผมจึงบอกทักษะการเลือกใช้โน้ต การจัดสัดส่วนโน้ตที่ไม่เหมือนกัน บล็อกง่ายๆอยู่ในอยู่ในคอร์ดคอร์ดเดียวทำอย่างไรให้ ให้เสียงออกมาน่าฟังแล้วก็ดูหลากหลายแล้วดูกว้างดูมี voice มีมิติ ดูสง่างาม แล้วก็สอนให้น้องฮาร์ดนำ แนวไอเดียนี้ไปสร้างเพลงของตัวเอง คือผมสอนคนเหมือนกับว่า สอนเพื่อให้เขาเป็นศิลปินนะครับ ผมไม่ได้สอนให้เขาเป็นแค่ มือกีตาร์ที่ฝึกตามแบบฝึกหัดแบบแบบนั้นครับ ผมต้องการสอนให้นักเรียนของผม สร้างงานของตัวเองได้แล้วก็ไปเป็นศิลปินได้นะครับ วิธีการดีดเทคนิคต่างๆผมจะเน้นมากผมไม่เน้นแบบฝึกหัดมาต้องมา ไม่เอาไม่เน้นครับ ผมจะเน้นเรื่องของการทำยังไงให้เสียงดีกีตาร์เนี่ยครับไม่มีกีตาร์เสียงดีในโลกนะครับ คนดีดเท่านั้นที่ทำให้กีตาร์เสียงออกมาเป็นอย่างไร นะครับดีดธรรมดาก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ก็ได้แค่นี้ครับ ถ้าดีดมีวิชามือขวาดีดอย่างไรมือซ้ายดีดอย่างไรใช้ ทักษะ อย่างไรเกี่ยวกับการเล่นโน้ตมันก็จะเปลี่ยนเสียงกีตาร์ การขยี้สายมีหลายแบบการเล่นไวบราโต เนี่ยครับพวกนี้ผมสอนหมดสอนอย่างไรให้ได้สำเนียงแบบไหนเวลาตีคอร์ดน้องฮาร์ดเนี่ย รายละเอียดการโซโล่เขาเนี่ยเขามีทักษะมาดีอยู่แล้วแล้วเขาสามารถฝึกจาก YouTube ได้ว่าสเกลนู้นสเกลนี้ ทักษะที่ไม่ได้คือการสร้างการเล่นคอร์ดพวกนี้จะยากผมช่วยเขาไปแล้วครับเดี๋ยวลองลองชมในคลิปนะครับ เรื่องการดีดก็ผมก็ช่วยน้องฮาร์ดไปแล้วการปรับเสียงกีตาร์ Epiphone ที่เป็นสอง hum ทำอย่างไรให้มันเสียง clean ดีนะครับขนาดเพิ่งเรียนไปสองเดือนเองนะครับ เดี๋ยวลองชมในคลิปนะครับ แอมใบเก่าๆใบเดิมๆที่เขาเคยเล่นราคาไม่แพงเอฟเฟกต์ราคาไม่แพงปรับออกมาแล้วเสียงซุ้มเสียงดีขึ้นกว่าจากเดิมวันแรกเยอะเลยครับ นะครับ คือแค่ ท่านใดอยากจะเล่นกีตาร์ให้เสียงเพราะๆไม่จำเป็นต้องไปเป็นศิลปินหรือไปเล่นข้างนอกหรอกครับ แค่มาเรียนด้วยกันนะก็มีความสุขได้ครับผมจะทำให้ท่านเล่นกีตาร์ตัวเดิมๆแล้วเสียงดีขึ้นมาทันที สอนการสมมติว่าจะเล่นเพลงเดือนเพ็ญเราทำอย่างไรให้ฟังออกมาเพราะแล้วแบบ สวยงามมากๆคิดอย่างไรทำอย่างไรสอนหมดครับ สอนเป็นไอเดียให้นะครับ เวลาเล่นกีตาร์เนี่ยครับ มือขวาที่สำคัญลักษณะการให้ไว้และการปรับเสียงสำคัญที่สุด นะผมจะมีเสียงเอกลักษณ์ของตัวเอง เสียงกีตาร์ผมจะฟังดูเหมือนใหญ่มาก twang หนามาก จะให้ดูนะครับ แอมใบเท่านี้ แบมใบเท่ากระติกน้ำแล้ววางอยู่ไกลมากเลยอยู่ตรงนู้นนะครับ ไกลมากๆใบแค่นี้จริงๆครับ Micro Cube Roland ห้าวัตต์ สมัยก่อนผมซื้อมาแล้วเนี่ยระยะห่างตั้งนู่น ไกลลิบเลยครับอยู่บ้านรกหน่อยนะครับนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ใบเล็กนิดเดียว ไม่รู้เห็นหรือยังใบเล็กนิดเดียวตรงนั้นนะครับ ไม่ได้ใช้แอมแพงด้วยครับทำไมอัดออกมาแล้วทำไมมันเสียงเอ้ยมันฟังชัดดี สมัยก่อนผมเคยผมเคยพอผมใช้แอม Roland ใบเนี้ยโอ้ยคนซื้อตามกันเต็มเลยสมัยก่อนผมอยู่เว็บไซต์กีตาร์ไทยนะครับ ชื่อ Login Joe Member สักเดี๋ยว แห่กันซื้อสักเดี๋ยวแห่กันขายทิ้งหมดมันไม่ได้ดีอย่างที่เขาได้ยินเขาเล่นออกมาแล้วไม่ได้เสียงนี้ฮะ โอเคครับเนี่ยวิธีการเล่นก็คือ ผมไม่ได้ใช้อะไรผมใช้แค่มือขวาผมแล้วก็การปรับ dynamic นะครับผมสอนหมดเลยเรื่องพวกนี้เนี่ยผมไม่ได้ปรับ volume อะไรนะครับ ติดสายสายไมค์นะครับเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับ ติดสายติดสายไมค์นะครับ เอาใหม่นะครับจากคอร์ด A คอร์ดเดียวนะครับ ผมแตก intro จนกลายเป็น A คอร์ดเดียวของผมคือแบบนี้ครับสร้าง intro โดยที่พยายามไม่ให้เหมือนใครไม่ให้เหมือนเพลงไหนเลยครับ สร้าง tension ที่ intro นะครับให้เป็นเมโลดี้และคอร์ดในตัวเดียวเลยครับ กระชากแรงๆอย่างนี้เลยครับเพลงช้ากระชากแรงๆอย่างนี้เลย ไป เข้าร้อง อาจจะมีคอร์ดอื่นส่งเข้ามาบ้าง ไม่ให้มันมีแต่ตัว major นะครับ อย่างคอร์ดที่เป็น คอร์ดที่สามเนี่ย ที่เป็นคอร์ด D ผมอาจจะเปลี่ยนเป็น F sharp minor คอร์ดแรกเป็นคอร์ด D ดา ดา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  มันมันซื่อไปครับอันนี้เป็น E เป็น C sharp minor E เป็น C sharp minor ก็ได้นะครับ จาก E คอร์ดสุดท้ายเป็น C sharp minor คอร์ดเดิมมันคือ A E D E อาจจะเปลี่ยนเป็น A E เป็น F sharp minor E เป็น C sharp minor ให้มันหมุนเข้าไว้ครับ เพื่อให้ฮุกมันเด่นมาก ยังไม่ใช้คอร์ด D คอร์ดท่อน B เป็น D E ก็เปลี่ยนเป็น C sharp minor ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเป็น major เลยเวลาส่งท่อนฮุกมันจะเด่น พอท่อนฮุก มันเป็น D มันจะเด่นมาก นี่คร่าวๆนะครับ ยังไม่ตกผลึก เดี๋ยวต้องลองอีกทีนึงครับ